ครับผมก็สวัสดีน้องๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาเฉลยเป็นข้อสอบฟิสิกส์เนาะก็จากโจทย์ที่ให้ไปนะครับ ก็ลองมาดู นะเขาบอกว่าการเคลื่อนที่ข้อสามนะการเคลื่อนที่ใดนะครับ ที่แรงลัพธ์ กระทำต่อวัตถุนะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนะมีทิศตั้งฉากนะครับ กับการเคลื่อนที่ตลอดเวลาอ่ะ นะครับจำไว้เลยว่าแรงลัพธ์นะครับ อันนี้จำเลยนะครับ มันมันมันเหมือนจำไปก่อนนะครับ มันจะเป็นความเข้าใจด้วย เดี๋ยวพี่จะอธิบายเพื่อความเข้าใจอีกรอบหนึ่งก็คือแรงลัพธ์นะครับที่กระทำ วัตถุอ่ะมีทิศตั้งฉากการเคลื่อนที่นึกถึงวงกลมครับ อ่ะให้เรานึกถึงวงกลม คือมันจะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ หรือ เอฟ ซี นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย อันนี้อันนี้ศูนย์กลางนะ อันนี้ไม่ใช่วงกลมนะ อันนี้สมมติกลมๆนี้คือศูนย์กลาง แล้วก็ไอ้วงกลมจริงๆที่มันเคลื่อนที่ มันก็จะเคลื่อนที่ไปเป็นวงกลมนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ทิศของการเคลื่อนที่จริงๆเนี่ยนะครับ แม้มันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะ แต่ว่าทิศอะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือทิศ ซึ่งมันจะตั้งฉากกัน โอเคไหม นะครับ เก้าสิบ องศา โอเคนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบข้อสองได้เลย นั่นคือการเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยอัตราเร็วคงที่ อ่ะนะครับ การเคลื่อนที่วงแบบวงกลม เคลื่อนที่นะครับ ด้วย อัตราเร็วนะครับ คงที่ ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อสาม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ทีนี้อ่ะด้วยอัตราเร็วคงที่ ทีนี้นะครับ ลองมาดูข้อสี่ ข้อสี่นะครับ เขาบอกว่ายิงวัตถุออกจากหน้าผาในแนวระดับ เข้าใจคำว่าในแนวระดับไหม มันจะมีสองแนวนะครับ แนวระดับ แนวดิ่ง ดิ่งเนี่ยให้นึกถึงเห็นไหม เวลาเขาเรียกอะไรนะ ดิ่งลงนะครับ ดิ่งลง ดิ่งขึ้น เออ เออ เอาง่ายๆคำว่าดิ่งลงนะ แปลว่าการที่มันจะลงได้เนี่ย มันก็ต้องทิศขึ้นลงอะไรประมาณนี้เนาะ แนวระดับก็คือตรงข้ามเลยครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบ แนวระดับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นจะเป็นแกน x นี่แกน y เนาะ เท่าๆที่ถ้าน้องจำได้นะครับ ในคณิตศาสตร์เนาะ ประมาณนี้นะครับ รู้คร่าวๆแค่นี้ก่อน ยิงวัตถุออกจากหน้าผาครับ หน้าผาเป็นแบบนี้นะครับ ยิงวัตถุออกไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุมันจะตก เป็นลักษณะแบบนี้ เส้นประที่พี่ทำ เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่น้องต้องรู้ในการเคลื่อนที่แบบนี้นะ ที่วัตถุเคลื่อนที่ ตกจากหน้าผาอะไรประมาณนี้นะครับ จะมีสิ่งหนึ่งที่คงที่ครับ นั่นก็คือ ความเร็ว ในแนวระดับ เพราะว่าความเร็วในแนวดิ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าตัว g หรือว่าความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ของโลกนะมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่ง มันทำให้แบบ ความเร็วนะครับในระดับในในแนวดิ่งเนี่ยไม่คงที่นะครับ โอเคไหมนะครับ แต่สิ่งที่คงที่ก็คือแรงที่มันออกไปในแนวระดับนะครับ ไม่ใช่แรงความเร็ว นะครับ แนวระดับ มันจะคงที่ นะประมาณนี้เห็นไหม นะครับปึ๊บมันจะมาถึงนี้มันจะไปเรื่อยๆของมันนะครับโอเคประมาณนั้นก็เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ ข้อสี่นะครับ อ่ะเรียบร้อย